น้อยคนที่จะรู้ว่าชีวิตควรเดินไปในทิศทางไหน
ครับ เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งเกาะ
อันนี้คือ
ใช่
อันนี้คือเนื้อควายครับผมนะฮะควายลมควัน
เนื้อควายลมควัน
ควายลมควัน
เชงเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกตามหาสิ่งที่ใช่มาโดยตลอด นี่คือเส้นทางนะคะ ที่เรามาตามหา ควาย ควายป่า การเดินทางออกสืบค้นเรื่องราวต่างๆทั่วประเทศได้พบเรื่องราวมากมาย
ลุงลุงก็นอนเฝ้าควายตรงนี้อยู่นะ
แต่สิ่งพิเศษคือ
เห็นไหม
ทำให้พบกับสิ่งที่คิดว่าใช่
ในคอกเลย
นั่นคืออาชีพเลี้ยงควาย
ตรงนี้เป็นจุดที่เสือโคร่ง มีเสือโคร่ง มีช้างป่า
ควายคือโจทย์ใหม่ของชีวิต เพราะเมื่อสัมผัสค้นลึก ก็ยิ่งพบว่า ควายคือศูนย์รวมของเรื่องราวที่ซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับควาย การพัฒนาให้ควายมีความโดดเด่น และตอบโจทย์เกี่ยวกับค่าตอบแทนที่เกิดจากการเลี้ยงมัน เมื่อรู้ใจตัวเองว่าหลงรักควาย ด้วยความบังเอิญ ก็จำเป็นต้องออกเดินทางตามหาทุกแง่มุมของควายอีกครั้ง วิธีหาคำตอบว่า ควายคืออะไร การเริ่มต้นจากโลกออนไลน์ คือคลังความรู้ชั้นดี
เอ๊ มามาเออเออ
คือนี่คือนอนยังไงนะคะ
นอนคอกโคน
นอนนอนข้อโคน
จ้ะ ไม่ได้เป็นคอกมุ้งเพราะเป็นอยู่ที่นา
โห ค่ะ
จะนอนคอกโคน
ไอ้แสนนะ
พอแย่กว่านี้เยอะ
โอ้โหแย่กันนี้ไม่ใช่หลายเท่า
เสียดายไหม
ก็ที่ได้ก็ไม่รู้ทำไงไอ้ไอ้คนนั้นบอกลุง ถ้าของยังอยู่ร้อยกว่าล้าน
แต่ก็อีกนั่นแหละ การค้นข้อมูลจากเอกสาร มันยังได้ข้อมูลไม่เท่ากับการพูดคุยกับคนเลี้ยงควาย เชงเลือกเดินทางไปพบกับไอริน เธอคือคนที่จูงพ่อพันธุ์ควายไทยหลากหลายตัว เธอมีชื่อเสียงในวงการควายงาม
คือลูกทองเต็มตัวที่หนูมีอยู่ที่ฟาร์มอ่ะเราจะเอาลงสนามปีหน้า แต่ว่าท้ายมันมันโด่ง
อืมนั่นแหละดีแล้ว ควายงั้นถูกถูกที่เราจะเลี้ยงมาทำแม่พันธุ์หรือขยายพันธุ์
ๆมันมันแบบโยงๆค่ะ
ถ้าควายเล็กๆก็ควายกลมๆอ่ะ
ค่ะ
หนังตึงๆอ่ะไม่ไม่ไม่แนะนำให้
ค่ะ
มาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์หรือว่าพ่อพันธุ์
ค่ะ
แนวคิดของไอรินคือเลี้ยงควายสายพัฒนา
ชุบแม่มันกับพันธุ์กับหมู คือลักษณะ
ไม่อ่างเพราะ
ให้ควายมีโครงสร้างใหญ่ และต้องมีอัตลักษณ์ควายงามที่สามารถเดินในสนามประกวดได้ และนี่ คือการเปิดประตูเข้าสู่วงการควายของเชงค่ะ